ถัดไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูที่จังหวัดตรังกันหน่อย ชาวบ้านอำเภอกันตังเขาบอกว่า โอ้โหยำรุ่งตื่นเช้ามา กิจวัตรประจำวันคือจะออกมาดูกุ้ง
อา
มาจับกุ้งค่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าวันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาออกมาหน้าบ้านมาดูกุ้งปุ๊บ เจอพยูน
อ้าว
เออ
ไม่ได้เจอกุ้ง เจอพะยูนแทน
ไม่เจอกุ้งเจอพยูนก็เลยเอามือถือทำไงคิดไม่ออกเจอพยูนเกยตื้นเอาควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมาไลฟ์เลยนะคะ
อ้อ ครับ
แล้วก็ระดืมพลค่ะ
อ ม
ขอให้ชาวโซเชียลเนี่ยให้ความช่วยเหลือหน่อย เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะ
อืม
จะทำอย่างไรในการที่จะแบบจัดการกับพยูนตัวนี้นะคะปรากฏว่าก็ต้องมีการไลฟ์แล้วก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ครับ อืม
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือนะคะสุดท้ายพยูนก็กลับสู่ทะเลได้สำเร็จค่ะ
อ๋อ อาโชคดี
สลามอะลัยกุมทุกคนดูอะไรนี่คนเร็วๆ โอ้นี่ถ้าใครเล่ไรสดโยมมันมาช่วยประยุนที่เตโยนาเขาอ่าเตโยหัวพานนาดินเอาตื้อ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 
บอกว่าลงบอกว่าลงลง ลงมาทางหัวบ้านเลย
อืมนี่ก็เจอพยูนเกยตื้นนะ
อืม
ดีนะ ถ้าเป็นวาฬเกยตื้นนี่ฮาเลยนะคะร้องเพลงได้เลยนะ
อันนั้นจะเป็นเป็นเพลง <chuckles>
เออ นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพจากคลิปนะคะ ที่เป็นคลิปไลฟ์สดของคุณวิจิตราศรีบางรักค่ะ
ครับ
เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้เองค่ะ เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตีสามครึ่งเนี่ย ตื่นขึ้นมาปุ๊บออกมาที่สะพานหอชมพยูน บ้านหน้าเขาตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังเนี่ยแหละค่ะ เธอและชาวบ้านเนี่ยก็พอมาเจอพยูนตกใจบอกอุ้ยช่วยมาดูหน่อยเร็วไลฟ์เลยค่ะ เรียกคนมาช่วยพยูนที่กำลังเกยตื้นอยู่ โดยเธอเล่านะคะว่านายอีดวันนาหรือว่าบางยาขัดเนี่ยเป็นชาวประมงพื้นบ้านที่เขากำลังจะออกไปหากุ้งในช่วงย่ำรุ่งอยู่แล้ว ขณะที่เดินเท้าหากุ้งเนี่ยก็แน่นอนค่ะต้องพกไฟฉายส่องไปส่องมาอ้าวไปพบพยูนเข้านอนเกยตื้นอยู่นะคะ คิดว่าพยูนตัวนี้น่าจะหลับอยู่ หลับยาวจนลืมกลับลงไปในทะเลในช่วงเช้าที่น้ำลงเออ
อ
นะคะ
ืมโอ้โฮ
จนชาวบ้านเขามาเจอ บางยาขัดก็เลยเรียกชาวบ้านให้มาช่วยพยูนตัวดังกล่าว
ครับ
ก็ได้เอาถ้วยมาขุดสร้างเป็นหลุมน้ำไว้ก่อน
อืม
เพื่อที่จะตักน้ำเนี่ยราดตัวพยูนที่กำลังนอนนิ่ง คือสภาพนี่เหมือนกำลังร้องไห้ เพราะว่าน้องน้ำตาไหลตลอดเวลาค่ะ
อืมน่าสงสาร
คุณวิจิตราศรีบางรักเออหรือว่าเจ๊หงเนี่ยนะคะ ก็ต้องมาทำอะไรไม่ได้ไลฟ์ไปด้วย เอามือไปคอยเช็ดน้ำตาให้น้องไปด้วย
โอ้
แล้วก็พูดคุยกับน้องพยูนตลอดเวลา
ครับ
เจ๊หงเนี่ยเล่าว่าเธอจำพยูนที่นอนเกยตื้นตัวนี้ได้นะ
อือฮึ
ว่าเจ้าตัวนี้คือเจ้าด่าง เป็นพยูนเพศผู้อายุมากกว่า
อื ม
ยี่สิบ ปี ยาว สอง เมตรกว่าๆค่ะจำได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะ
อืม แสดงว่ามาบ่อย <chuckles>
เนาะเออขาเก่าเจ้าประจำหรือเปล่า
ครับ
ต่อมาค่ะทีมกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ดุหยงเกาะลิบงนะคะก็ มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานที่เขาทราบข่าวจากไลฟ์เนี่ย แล้วก็มีชาวบ้านโทรไปแจ้ง ก็รีบมาช่วยด้วยการนำผ้าใบมาสอดใต้ลำตัวน้องพยูน แล้วก็พยายามประคองลงไปสู่ทะเลได้อย่างปลอดภัยค่ะ ทั้งนี้เกาะลิบงต้องบอกว่าเป็นแหล่งอาหารแล้วก็หญ้าทะเลที่อุดมสมบูรณ์ของทะเลตรังนะคะ แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของพยูนด้วย อีกทั้งชาวบ้าน ชาวประมง กลุ่มอาสาสมัครและผู้นำท้องถิ่นเนี่ยเขาก็คอยมาดูแลมาเฝ้าระวัง ให้พยูนเนี่ยมีความปลอดภัยมากที่สุด ก็เลยทำให้ในพื้นที่เกาะลิบง เราจะสังเกตว่าถ้าใครไปเนี่ยจะรู้ว่าเขาคุ้นชิน
ครับ อื
แล้วก็พยูนเนี่ยสนิทสนมกับคนมากคือไม่กลัวคนเลยนะคะ
ม อ๋อ
จะขึ้นมาขึ้นมาตลอดตลอด
ครับ
แต่ว่าระยะหลังๆด้วยสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมด้วยก็ทำให้หญ้าทะเลตายลง และทำให้ปริมาณหญ้าทะเลที่จำนวนเนี่ยมันมีลดลง น้องพยูนก็เลยต้องเข้ามาลึกขึ้นมาหาหญ้าทะเลและสาหร่ายตามแนวโขดหิน
อืม
ใกล้ชายหาดมากขึ้น ก็เลยทำให้เจอเรื่องของการที่พยูนมาเกยตื้นอยู่บ่อยครั้งนั่นเอง
อ๋อ พอเขาเข้าใกล้ชายหาดแล้วบางทีมันก็ลงไม่ได้ ก
ใช็
เลยต้องเก่ยตื้นแบบนี้นะครับ นี่ก็โชคดีว่าพลัง
อ่ะ
Social นะเนี่ยนะ
ใช
ขนาด่เช้ามืดฟ้ายังมืด ๆ อยู่เลย แต่ว่าคนก็เข้ามาดูแล้วก็ช่วยเหลือกัน
อืม
จนในที่สุดน้องด่างนี่ก็รอดชีวิตนะครับ
ค่ะ อืม